สวัสดีค่ะ ในนามธนาคารกรุงศรีนะคะ หรือกรุงศรีออโต้นะคะ ขออำนวยอวยพรให้ลูกค้า ที อาร์ คาร์ทุกท่าน มีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงนะคะ ประกอบกิจการใดก็ขอให้ประสบความสำเร็จรุ่งเรืองนะคะ แล้วก็ลูกค้าท่านใดที่ใช้รถของ ที อาร์ คาร์ นะคะ ก็ขอให้รถนำพาทรัพย์สินเงินทองให้ร่ำรวยนะคะ แล้วก็มีสุขภาพแข็งแรงมีความสุขมากๆเลยค่ะ
ครับในนามกรุงศรีออโต้นะครับขอขอบคุณ ที อาร์ คาร์ นะครับที่นำส่งความสุขให้กับลูกค้าทุกรายที่ได้มาซื้อรถที่นี่นะครับและเราเชื่อว่าความสุขนั้นจะส่งกลับคืนสู่ทุกคนนะครับขอให้เฮงๆรวยๆปังๆทุกคนในปีใหม่นี้นะครับสวัสดีปีใหม่นะครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ค่ะ
สวัสดีครับ นะครับก็ผมขอเป็นตัวแทนของธนาคารเกียรตินาคินภัทรนะครับก็ มาร่วมมอบความสุขแล้วก็ อวยพรให้กับทางลูกค้าที่อาคารทุกท่านนะครับก็ขอให้มีความสุขในวันปีใหม่นะครับขับรถปลอดภัยแล้วก็เที่ยวให้สนุกมีสุขภาพแข็งแรงนะครับแล้วก็ สุขสมหวังในทุกสิ่งนะครับ ครับ Happy New Year ครับ
สวัสดีปีใหม่นะครับ ก็ขอให้ลูกค้ามีความสุขนะครับในเทศกาลของปีใหม่ แล้วก็เดินทางกลับบ้านอ่าด้วยด้วยความสวัสดิภาพปลอดภัยทุกท่านนะครับ
สวัสดีครับ สวัสดีปีใหม่ครับ ทีมผู้บริหาร ซี เอ็ม บี ครับ ขอขอบคุณลูกค้าทุกท่านที่เป็นลูกค้าของ ซี เอ็ม บี ขอให้มีความสุขสุขภาพแข็งแรงครับ ที่สิ่งใดสมความปรารถนา เดินทางไกลเดินทางใกล้ขอให้มีความปลอดภัยครับ ความร่ำรวยรุ่งเรืองยิ่งยิ่งไปครับ
สวัสดีครับ ในนามของ Toyota Leasing นะครับ ขอให้ลูกค้าทุกท่านปีใหม่ปีนี้ขอให้มีความสุขมากๆ เดินทางปลอดภัยนะครับ ขอให้สุขภาพแข็งแรงร่ำรวยทุกท่านนะครับผม ขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ค่ะ ในนามตัวแทน ที ที บี ได นะคะ ก็ขออวยพรลูกค้าทุกท่านนะคะ ให้สุขภาพแข็งแรงนะคะมีโชคมีชัยนะคะในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะคะ แล้วก็อย่าลืมนึกถึง ที ที บี ได และ ที อาร์ คาร์ นะคะ พร้อมสนับสนุนและอยากให้ลูกค้าทุกท่านได้มีรถใช้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ ผมในนามธนาคารไทยพาณิชย์นะครับ ก็ต้องขออวยพรปีใหม่นี้ ขอให้ลูกค้าของทีอาร์คาทุกท่านที่มาซื้อรถของทีอาร์คา มีความสุขนะครับ แล้วก็ขอปีใหม่นี้ให้เดินทางไปเที่ยวหรือกลับบ้านนะครับ อย่างมีความเขาเรียกปลอดภัยนะครับ และอย่างมีความสุขครับ ขอบคุณครับ
ขอให้เดินทางปลอดภัยนะครับ
สุขสมอารมณ์หมาย ยิ้มร่าในปีหน้าทุกทุกทุกคนนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ครับพวกเราเลมอนเนดนะครับผมก็ดูแลหลังการขายให้กับ ที อาร์ Car นะครับผม
ค่ะ
อ่ารถสวยคุณภาพดีนะครับผม
ค่ะ
ก็มีเราเนี่ยคอยดูแลลูกค้าของทาง ที อาร์ Car นะครับผม
ค่ะ
ในปีใหม่นี้ก็ขอให้ลูกค้าอาของ ที อาร์ Car ทุกท่านนะครับก็อ่าประสบความสำเร็จนะครับผมคิดสิ่งใดก็สมปรารถนานะครับเรื่องที่ไม่ดีในปีที่ผ่านมาเนี่ยก็ขอให้มันผ่านพ้นไปนะครับผม
ใช่ค่ะ แล้วก็ที่สำคัญนะคะ สุขภาพแข็งแรงนะคะ ปีใหม่ขับขี่กันอย่างระวังด้วยนะคะ ปลอดภัยทุกท่านค่ะ
ค่ะขอบคุณครับ
ค่ะ